ฮัลโหลได้ยินไหม
ว่าไง
เดี๋ยวไปห้วยกับพี่หยกแป๊บหนึ่งเด้อ
ให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง
ไปเราจะไปด้วยกัน เราโดนพวกเขาทิ้งไปแล้ว กลับบ้านก่อนนี่ก็เลิกงานแล้วนะฮะ โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยวันนี้ ไปเดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันก่อน ไป มาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่เราก็จะกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะ น้ำมันหมดแล้ว เหลือขีดเดียวเองเนี่ย ไม่งั้นนี่ไปไม่ถึงปราสาทแน่นอน โอ้ โคตรเหนื่อยเลยวันนี้ เลิกงานแล้วนะนี่ก็เกือบหกโมงเย็นละ ขอไปเติมน้ำมันหน่อย ไปได้ไหมวะ อืม ก็เติมปั๊มข้างนอกดีกว่า ตรงนี้ไม่รถเยอะอ่ะขี้เกียจรอ นี่ฮะต้องไปวนยูเทิร์นวน รถติดชิบหาย เติมสายนอกก็ได้น่าจะโอเคอยู่ มีเก้าห้าเหมือนกัน ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ก็โชคดีไปนะ ฝนไม่ตก ป้าสวนใหม่นี่คนหลายนะวะ คนเยอะเลยดิ น่ามาวิ่งออกกำลังกายจังเลย รถตู้อะไรแดงๆวะ ส่งฟรีโลงฟรี <laughs> มีโลงฟรีด้วย เห็นว่าได้ข่าวว่า ตำรวจเขานี่ตามยึดถึงสนามแข่งรถเลยไม่ใช่เหรอ ปิดสนามยึดรถเลยนะ คือเอาทุกอย่างอะตอนเนี้ย แม้แต่ในสนามก็ยังโดนจัดอะ แล้วจะมีสนามเพื่ออะไรนะฮะ พี่น้องครับ ขี่ในถนนหลวงในหมู่บ้านชุมชนอะไรนี้พอเข้าใจนะ ว่ามันผิดกฎเออเสียงมันดังท่อมันหนวกหูชาวบ้านเขาอะไรอย่างงี้ แต่ในสนามนี่พูดถึงไม่น่าจะจับนะแต่ก็ ไม่พ้นครับเรียบร้อย เกม <laughs> ขาวโบ๊ะเลย อุ้ยโคตรขาวมาดูดิ โอ้สุดยอดเลยว่า นี่ก็ห้าโมงห้าสิบห้าแล้วนะ กว่าจะไปถึงปราสาทก็น่าจะประมาณขับรถประมาณ ยี่สิบนาทีไปช้าๆหน่อย น้ำ ขี่ไปเรื่อยๆนะผมก็เป็นคนที่ขี่รถไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแค่นั้นแหละประมาณนั้น ถ้าไม่รีบจริงๆนะ โอ้ยโอ้พี่เซ็กพี่เซ็กตัวใหม่เปล่าวะ คนหล่อเลย โอ้ สุดยอดเลยว่า ผู้สาวสกูปปี้ เมื่อยไหลชิบหายเลยเนี่ยตอนเนี้ย กว่าจะขี่ไปถึงบ้านอีกโอ้ ถ้าตรงนี้แถวนี้ช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นนี่รถน่าจะติดมากเลย เพราะแม่ง โรงเรียนนะ โอ้รถแรง มีแต่เด็กแว้นเลย เด็กแว้นท่อลั่น โอ้อยู่เทิร์นนี้โคตรอันตรายอ่ะดูดิ อยากจะออกก็ออก ค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มออกมาทีละนิดทีละนิดแหม ไม่ดูรถวิ่งมาตรงเลยว่าเขาขี่แรงขนาดไหน โซนิกท่อลั่น เดี๋ยวเติมน้ำมันเติมปั๊มหน้านี่แหละ เออเติมเท่าไหร่ดีวะ ร้อยหนึ่งไป โอ้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ ตรงนี้ก็ได้ โอ้ย โอ้ไปไหนกันเนาะนี่ ไปใส่กันเนาะนี่ลูกพี่ช่างหยก เดี๋ยวเราไปหา แวะไปดูช่างหยกก่อน ช่างหยก Z เก้าเบาหวานเปียก ไปไหนนี่ พี่หยก โอ้ Z เก้าคันแรงสวัสดีครับ ไปไหนครับ ขี่รถเล่นโอ้ชิวหลายแท้นี่ ชิวโหดขี่รถเล่น ไปดีมั้ยเนาะ <laughs> อยากจะไปเหมือนกันนะแต่ แฟนเรากินข้าวอะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปที่ไหน ไปห้วยบ่ ฮะ เดี๋ยว โทรถามเมียกัน
เก้าบาทห้า
โอ้แม่งเอ้ยโทรศัพท์ตังหมดอีก รับรับรับ ขึ้นสนิมแล้วนี่ ขึ้นสนิมแล้วนี่
โอ้ไม่ได้ขี่เลย
ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม
ว่าไง
เดี๋ยวไปห้วยกับพี่หยกแป๊บหนึ่งเด้อ
อ้าวทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
นี่เจอแกอยู่ปั๊มพอดีแกชวนไปห้วยแป๊บหนึ่ง
กลับกี่โมง
ไม่ดึกหรอกแป๊บเดียว
ให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง
ครับครับ โอเค ไป ขออนุญาตเรียบร้อย <coughs> ไปไปคิวเล่นกัน โอ้ ไปกับช่างหยกเบาหวานเปียก Z เก้านะครับ ไปเอา กับนี่ครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ สองคันนะฮะ จะตามพวกพี่เขาทันหรือเปล่าวะเนี่ย มีแต่สี่สูบเลย เราแม่งสองสูบคนเดียว โอ้สุดยอดมากโคตรลั่นเลย เบาหวานเปียก <laughs> หลายชื่อเหลือเกินเนี่ย เยอะจัด
มาลงของอยู่นี่บอก
ก็เลยจะกลับปราสาทเลย ไปนานไหม นี่นะฮะมี ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ สองคัน แล้วก็ช่างหยก Z เก้าเราคันหนึ่ง โอ้ยมีแต่ดุดำ ดูดูดำดำสี่สูบทั้งนั้น รถเราแม่งสองสูบคนเดียว โอ้ยจะรีบไปไหน จะรีบไปไหนลูกพี่เอ้ย รีบแท้ ห้วยเสนงเขาไม่หนีไปไหนหรอก โหดูดิ เฮ้ยแม่งหกล้ออ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบช้าๆ ถึงช้าแต่ชัวร์นะ ไม่เป็นไรเรามี ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ อยู่ข้างหลังเราคันหนึ่ง <coughs> โอ้ยพี่เขาสองคนนั้นหายไปจ้อย เดี๋ยวชมหน่อยมีน้ำเปล่าวะ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนฝนตกหนัก เออมันก็พอมีแบบปิ่มๆนิดๆหน่อยๆอยู่บ้างนะฮะ ถึงมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งกินนะครับผม เรื่องที่เขาลงไปถ่ายรูปกันข้างล่างนะ เขาลงไปถ่ายรูปกันข้างล่างนะ คือแบบดินมันแห้งมากเลยนะครับแต่แต่ก่อนนี่แบบน้ำแบบขึ้นมา เยอะนะฮะ โอ้ยพี่ สายอะไรเนี่ยสายมึน <laughs> พี ซี บี หกห้าศูนย์นะ หกห้าศูนย์ เอฟ เออ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ไปเราจะไปด้วยกัน เพราะเราขี่ตามเขาคงไม่ทัน เราโดนพวกเขาทิ้งไปละเหลือเราสองคน จอด ปั๊บโอ้ย ขี่แรงแท้
ขี่ปกติ
หืม ปกติอะไรหายเลยเมื่อกี้ น้ำข้นแห้งอะเนาะ ซิ่งไปส่อง แต่งอย่างโหดครับคันนี้